คำถาม ทุกวันนั่งสมาธิ หายใจเข้าพุทออกโธ จิตมักหงุดหงิดกระสับกระส่ายได้ง่าย มักมีความคิดเพ้อฝันมาก ในชีวิตประจำวัน ดูกายเคลื่อนไหวหยุดนิ่ง หายใจเข้าพุทออกโธ กายเคลื่อนไหว ใจเป็นคนดู มักหลงไปได้ง่าย ฟุ้งซ่าน สติช้า กำลังจิตอ่อน ขอให้อาจารย์ช่วยชี้แนะทางออกค่ะ
ท่านเป็นฆราวาสเหรอ เห็นท่านแต่งตัวเหมือนนักบวช เป็นฆราวาสใช่ไหม
เป็นภิกษุณีค่ะ
อ๋อ อ๋อ เป็นภิกษุณี ในนี้เขียนว่าเป็นฆราวาส อ๋อ โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร คือความที่ท่านเป็นนักบวชอะนะ ท่านเลยมีเวลาเยอะ แต่จริงๆท่านทำมาจะใช้ได้เลยนะ สมาธิท่านดี รู้สึกไหมฮะ อยู่กับเนื้อตัวได้ดี ดูผ่องใส อยู่กับกรรมฐานได้บ่อยๆ ที่ทำอยู่ดีนะ ใช้ได้เลยล่ะ สิ่งที่ ที่บอกว่าเวลาที่จิตมันหงุดหงิดกระสับกระส่าย คิดเพ้อฝันน่ะ รู้ทันลงไปเลยว่ามันฟุ้งซ่าน ไม่ต้องไปแจกแจงอะไรมันเยอะอะ ลึกๆแล้วมันไม่ชอบ อยากให้มันสงบ เห็นป่ะ ใจที่มันชอบสมถะ ชอบความสงบอะ มันแสดงไตรลักษณ์ให้ดูนะ ขนาดเราทำกรรมฐานนะ ทั้งบริกรรม ทั้งนั่งสมาธิ มันก็ยังฟุ้งซ่าน นึกออกป่ะ มันยังไปคิดอะไรสเปะสปะ เห็นไหมมันเป็นของมันเองอ่ะ เออ มันไม่ใช่เราหรอกค่ะ สังขารขันธ์มันทำงานของมันแบบนี้แหละ มันไม่ปรุงดีก็ปรุงชั่ว มันมีหน้าที่ปรุง แต่ดูปฏิกิริยาของจิต ที่เห็นสภาวะแล้ว ใจมันมีส่วนได้ส่วนเสีย กับสภาวะนั้น มันไม่ชอบ มันอยากจะวิ่งหาแต่ความสงบ รู้ลงไปเลย รู้ตรงๆอะค่ะ ความฟุ้งซ่านก็ไม่เที่ยงหรอก เดี๋ยวก็ฟุ้งซ่าน เดี๋ยวก็ไม่ฟุ้งซ่าน <laughs> จริงๆเลย เห็นไหม ชอบแต่ความสงบ ตอนนี้จิตมันเริ่มคลายออกมาแล้ว เริ่มดีขึ้น จริงๆจิตไม่อ่อนหรอกนะ มีกำลังสมาธิอยู่ แต่เพราะว่ามันยังมีสภาวะที่จิตมันฟุ้งซ่าน เราเลยรู้สึกว่าจิตมันอ่อน จริงๆเห็นสภาวะแล้ว เห็นความฟุ้งซ่านแล้ว แต่ใจไม่เป็นกลางไม่ชอบที่มันฟุ้งซ่าน ไม่ชอบ อยากให้มันไม่ฟุ้งซ่าน ห้ามมันได้เหรอ ห้ามไม่ได้ ดูเลยความฟุ้งซ่านอยู่ส่วนหนึ่ง จิตที่ไปรู้ความฟุ้งซ่านก็อีกส่วนหนึ่ง ความฟุ้งซ่านก็ไม่ใช่จิต ความฟุ้งซ่านก็ไม่ใช่ร่างกาย ร่างกายไม่ได้ฟุ้งซ่าน สังเกตไหมฮะ มารู้สึกร่างกาย เห็นไหม ความฟุ้งซ่านอยู่ส่วนหนึ่ง ร่างกายอยู่ส่วนหนึ่ง จิตที่ไปรู้ความฟุ้งซ่านก็อีก ส่วนหนึ่ง อีกดวงหนึ่ง จิตที่มารู้ร่างกายอีกดวงหนึ่ง เห็นไหม มันเกิดดับ เกิดดับ เกิดดับ ดูมันทำงานอย่างเงี้ย ดูมันเป็นไตรลักษณ์แบบนี้เลย เพราะมันไม่เที่ยงเลย มันเกิดแล้วดับ เกิดแล้วดับ เกิดแล้วดับตลอด มันไม่มีอะไรคงที่ ไม่มีอะไรเที่ยง ไม่มีอะไรถาวรสักอย่าง แล้วจิตที่เห็นธรรมะตัวนี้ จิตมันมีความสุขและเบิกบานขึ้นมา สังเกตไหมคะ ทั้งที่สภาวะต่างๆเหล่านั้นยังมีอยู่ แต่จิตที่ไปรู้ธรรมะต่างๆเหล่านี้ มันเห็นสัจจะเห็นความจริง ของขันธ์ที่มันทำงาน ว่ามันเปลี่ยนแปลงแปรปรวนตลอดเวลา มันไม่มีอะไรเที่ยง ดูลงไปตรงนี้เลยนะคะ ดีค่ะ อนุโมทนาด้วย ทำต่อนะ ดูใจที่ไม่ ไม่ชอบกิเลสอะ วิ่งหาความสงบอยู่เรื่อยๆ คอยดูตัวนี้บ่อยๆค่ะ ดูมันทำงาน
ไม่ว่าจะเป็นนั่งสมาธิหรือเดินจงกรมก็จะฟุ้งซ่านแล้วก็หลงค่ะ
อืม ก็รู้ทันลงไป แล้วก็คอยนึกถึงกรรมฐานบ่อยๆ ใช้ร่างกายก็ได้ค่ะ เพราะพออายุเยอะเนี่ย ไม่งั้นโมหะมันจะแทรกง่าย ก็ใช้ร่างกาย ร่างกายเป็นของหยาบ ร่างกายไม่ได้หนีไปไหนเลย นึกถึงร่างกาย ร่างกายปรากฏทันทีเลย ไม่นิ่งๆ แช่ๆ จมๆ ตลอดเวลา ไม่งั้นโมหะแทรก เคลื่อนไหว ปกติท่านอยู่ ที่วัด อยู่ที่เวลา ในชีวิตประจำวันน่ะ ก็ร่างกายก็เคลื่อนไหว ทำกรรมฐานอะไร หรือทำ ภารกิจต่างๆไป แล้วคอยรู้สึกถึงร่างกายที่เคลื่อนไหวบ่อยๆรู้ได้ทั้งวัน แล้วก็เห็นเลยว่าเนี่ยอย่างที่ท่านเห็นนะถูกแล้ว ร่างกายเคลื่อนไหวแล้วจิตเป็นคนดู รู้สึกไหม ร่างกายนั่งอยู่เนี่ยก็จิตเป็นผู้รู้ ร่างกายเคลื่อนไหวเนี่ยจิตก็เป็นผู้รู้ เห็นไหมมันคนละส่วนกันคนละอันกันรู้สึกอย่างเงี้ย แล้วมันก็ไม่มีอะไรที่เที่ยงแน่นอนเลย มันเปลี่ยนแปลง อยู่เรื่อยๆ แต่ใจมันไม่ชอบความเปลี่ยนแปลงไง ดูลงไปเลยใจไม่ชอบใจไม่เป็นกลาง ดีค่ะอนุโมทนาด้วยค่ะ